4 5 6
โอ้ยภาษาจีนยาก
2 นาที ง่ายไหม ไม่ง่าย แต่ก็ไม่ได้ยากเกินไปใช่ไหมเออเก่งมาก พี่นุจรีเต็ม10นะคะ ใช้เวลา2นาที มาต่อใครป.2มีไหมอ่ะพี่มาวิน
มาวินไปเลยมาวิน
จบแล้วนะ ไม่มีใครแล้วใช่ไหมพี่มาวินสุดท้ายแล้วเนาะ
ไม่ใช่กับพูม่า
อ่ะพูมา
พูม่าสุดท้าย
อ่ะเราซื้อจะอ่านข้อสอบแล้วหนูคลิกเองนะคะอ่ะใช้วิธีคลิก你好แปลว่าอะไร สวัสดีลาก่อนมาเจอกันพรุ่งนี้หนูเลือกเอา เจอหน้ากัน你好สวัสดี
สวัสดี
ข้อ A หนูคลิกเลย มาวิน
อีกแล้ว
เก่งมากข้อต่อไป ถ้าถูกมันจะเป็นสีเขียว ถ้าผิดมันจะเป็นสีแดง ปิดคุกกี้ เก่งมาก เจนป้า再见แปลว่าอะไร
ลาก่อน
เก่งมากไปเลย ข้อต่อไป เขาถามว่า早上好แปลว่าอะไร หนูลงรถมาตอนเช้าเลย
สวัสดีตอนเช้า
เจินป้างเชียเมียนข้อต่อไปวันสร้างหาวหนูจะเข้านอนแล้วหันไปหาคุณพ่อคุณแม่วันสร้างหาวนะครับ สวัสดีตอนเช้าบ่ายหรือเย็น จะเข้านอนแล้ว
บ่าย
จะเข้านอนแล้ว
เย็น
โอเคเจินปังต่อมาเราซื้อเหยียบเท้ามาวิน แล้วเราซื้อบอก对不起มาวินแปลว่า
ขอโทษ
โอเค เราซื้อให้ของขวัญมาวิน มาวินบอกว่า谢谢
ขอบคุณ
เก่งมากเราซื้อเหยียบเท้ามาวิน แล้วเราซื้อบอกขอโทษนะมาวิน มาวินบอก没关系
ไม่เป็นไร
โอเค เก่งมากเลย ง่ายไหม
ไม่
很容易我มา我正在口试中文ฉันกำลังทำข้อสอบ เพราะฉะนั้น我แปลว่าอะไร ฉันเธอเขา我正在
ฉัน
ฉันเก่งมาก我正在口试中文มาวินก็คือ我ก็คือฉันใช่ไหม
ครับ
นุจรี正在玩กำลังเล่นนุจรี
เธอ
โอเคเธอ เก่งมากเลยไปต่อ ถ้าหนูเป็น我นุจรีเป็นหนีใช่ไหม แล้วทั้งหมดนั้นเป็นทา我ก็คือฉันหนีก็คือเธอ เพราะฉะนั้นทาแปลว่า
เขา
เจินป่างเก่งมาก ใช้เวลา2นาที26วิผ่านแล้วเจินป่างปรบมือให้พี่มาวิน เต็ม10ใช้เวลา2นาทีครึ่ง
ไป โอ้ยเจ็บ เจ็บ
เดี๋ยวกันนะ10 10
ผมมาได้กี่คะแนนครับ
นุจรีอ่ะพี่ภูมา准备好了吗
โอ้
พร้อมหรือยังครับ准备了อ๋อ准备了ข้อหนึ่งภูมาใช้วิธีคลิกนะคะรอแป๊บหนึ่งเพราะว่าถ้าหมุนหมุนนี่เน็ตมันช้า เราจะกลับไปที่ข้อหนึ่ง
ก็มีนะ ได้ ไปมาตอนนี้เหรอ ประเทศไทย เปิดออกไปเข้า
หนูจะช้ามาก เวลาหนูทำอันนี้คือการลาก cursor แล้วหนูจะทำอะไรหนูก็ตอบตามนี้นะคะเราซื้อจะอ่านโจทย์ให้แล้วพอหนูก็ตอบ A B C เนาะ เดี๋ยวลองแป๊บนึง มาละข้อหนึ่งแล้วก็ไปที่ปิดคุกกี้ลาก cursor ไปแล้วปิดคุกกี้
ไม่ทันเลย
คลิก เวลาคลิก เวลาคลิกหนูใช้อย่างนี้ตึ้ง โอเค你好แปลว่าอะไรสวัสดีลาก่อนหรือเจอกันพรุ่งนี้เด็กๆเงียบหน่อยเราซื้ออ่านโจทย์ให้เพื่อนไม่ได้ยิน你好แปลว่าอะไรสวัสดีลาก่อนหรือเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดี A เจินป้ายถ้าถูกมันจะเป็นสีเขียวถ้าผิดมันจะเป็นสีแดงข้อต่อไป อันนี้คือไข่ปูม่าใช่ไหม โอเค ต่อมาปิดคุกกี้ด้วยตึ้ง หนูทำเวลาเนาะเพราะว่าอันนี้ใช้เวลา 3.54 ต่อมาใจเจียน สวัสดีลาก่อนหรือเจอกันพรุ่งนี้ใจเจียน ลาก่อน เก่งมาก ข้อต่อไป ไม่ยากเลยเนาะง่ายมากเลยเนาะปิดเลยคุกกี้ 早上好หนูลงรถมาแล้วเจอเราซื้อตอนเช้าเลยสวัสดีตอนเช้าตอนบ่ายหรือตอนเย็น早上好 ตอนเช้าคลิกข้อ A เก่งมากข้อต่อไป ปิดคุกกี้晚上好หนูจะเข้านอนละหันไปบอกคุณพ่อคุณแม่晚上好สวัสดีตอนเช้าบ่ายหรือเย็น จะเข้านอนละ เก่งมาก晚上好 ข้อต่อไป ต่อมาปิดคุกกี้ด้วย เก่งมาก对不起เราซื้อเหยียบเท้าหนูแล้วเราซื้อบอกครูมา对不起ขอบคุณขอโทษหรือไม่เป็นไรขอโทษใช่ไหม เก่งมาก ไปต่อ เราซื้อเอาของขวัญให้ภูมาแล้วภูมาบอก谢谢ขอบคุณขอโทษหรือไม่เป็นไร ขอบคุณ เก่งมาก ข้อต่อไป เราซื้อเหยียบเท้าหนูแล้วซื้อบอกภูมาขอโทษนะภูมาบอก没关系没关系แปลว่า ขอโทษขอบคุณหรือไม่เป็นไร เก่งมาก ต่อ ข้อต่อไป ภูมา ก็คือ我正在考试中文ฉันกำลังทำข้อสอบภาษาจีน我แปลว่าฉันหรือเธอหรือเขา我ฉันเก่งมากไปต่อ ข้อต่อไป我正在考试ฉันกำลังสอบใช่ไหม